ไปแล้วใช่ไหม360มิลลิกรัม
อันนี้เครื่องกินมันกินไม่ได้ครับมันเสียครับ
ไม่เครื่องเสียแต่มันมีหลักฐานเลยมีไหม
มีเครื่องนี้
จะให้เป่าใหม่แล้วก็ถ่าย
ก็มี
เป่าใหม่เอาโอเคนะเดี๋ยวจะให้เป่าใหม่นะ
ผมยินดีที่จะไม่หนี เพราะว่า
ไม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเป่าใหม่เพราะว่าขับรถมอเตอร์ไซค์มาผ่านด่านนะ อาการไม่ค่อยดีก็เลยต้องการตรวจสอบว่า
อมปลายหลอดแล้วเป่ายาว
นี่นะฮะ00นะ
เป่าเป่าเป่าอีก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 
ได้สุดแค่นี้
ผลขึ้น
ได้ไม่ได้
ได้เนี่ยอ่ะ
ดูรอย
ผลขึ้นไง368เหรอ
ผมเป็นดารา358เลยเหรอ ชิบหายเลย
นี่นะเอาให้ดู
นี่นะ368นะ
368มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ
น่าจะกินน้ำก่อนเนาะ เอาสัก320ก็ยังดี
เมาอยากขับ เดี๋ยวจะหลับ มาจากไหนจะไปไหน มาจากไหนจะไปไหน
ที่ของเอาเวนี่ครับ
เอาไหม
มาจากเทศมาเยี่ยมบ้านอยู่เป็นเดือนนี่ครับ
เดี๋ยวพ่อหาอะไร
ฮะ
ทำไมเป็นอะไร
เรื่องอะไร
ฮะ
พ่อเรื่องอะไร
อยากเดี๋ยวอยากน้ำเดี๋ยวพ่อ ไปไหนครับกลับบ้านครับ ฮะ บ้านอยู่ไหน ฮะ ลาทอง แล้วไปไหนมา
โรงพยาบาลครับ
เวลาไปเยี่ยมใคร ไปโคราช ฮะ ไปบ้านอยู่ที่พวง อ๋อ
ครับ
ไปเลย รับผิดชอบชุมชนสัมพันธ์ แล้วก็ครูแด นะฮะ ครับก็ ท่านก็กำชับมาหลายอย่างนะครับ ของระดับสถานี แต่ว่า ข้อหาร้ายแรงเราผ่านยังครับ
เหลืออยู่รายหนึ่ง
เหลืออยู่รายหนึ่งใช่ไหม
ของเราเดือนที่สองรายแต่ว่า เราทำบวกไปแล้วสาม เมื่อวานจับหนึ่ง
ครับ
ตัวแทน เทศบาลและปกครอง เทศบาล